สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่าน 199 ซีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นเบาะรองที่นั่งเด็กนะครับ หรือว่าเบาะลมเนาะ เด็กแรกเกิดขึ้นไปนะครับ จะลองแกะสินค้าให้ชมกัน นี่นะครับ 9 คูณ 50 เดี๋ยวจะลองดู นี่นะครับ ก็น่าจะใส่น้ำนะ ตัวไอ้นี่ก็หนาพอสมควร โอเคอยู่ เขามีอยู่ข้างในเนาะ ถ้าเราจะลอยน้ำมันนี้ เป็นลายเนี่ยครับ ราคา 39 บาท นี่รูกรองน้ำหรือลมนะ ลอง มีสองรู อันนี้น่าจะรูปล่อยหรือเปล่า ลองเล่นดู นี่นะครับ ก็ข้างๆจะเป็นลม ตรงกลางใส่น้ำ ผมก็ยังเป่าไม่ค่อยเยอะเนาะ คร่าวๆก่อน ไม่ไหว หมดลม นี่นะครับ ก็อันนี้ก็ให้ลูกนอนตรงนี้เนาะ นอนเล่น มันก็จะเป็นเบาะ เป็น พอมันหนาจะพองนี่เนาะ จะประคองได้ จะเป็นบล็อก สวยเลยนะครับ ดีมาก ก็หากใครสนใจสั่งซื้อครับ ดูที่ผลิตภัณฑ์ซ้ายมือได้นะครับ หรือกดสั่งใต้คลิปได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านมากนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ